สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กลับมาพ้อกันอีกแล้วเนาะกับไพ่ยิปซีอีสานทาง SB แปดแปดแปด Channel เนาะจ้ะ เออมื้อนี้กลับมาพ้อกันกับดวงความรักรายสัปดาห์ของคนเกิดวันอังคารเด้อจ้ะ เอ่อเป็นความรักเนาะรายสัปดาห์คนเกิดวันอังคารกับกรอบการทำนายเอ่อสัปดาห์นี้จะอยู่ระหว่างวันอังคารที่สิบหกธันวาคมถึงวันเสาร์ที่ยี่สิบสองธันวาคมเด้อจ้ะ ก็เป็นการเปิดไพ่โดยรวมเนาะพี่น้องบ่แม่นว่าเป็นดวงชะตาของผู้ใดผู้หนึ่งก็ให้พี่น้องเบิ่งเป็นแนวทางเอาไว้รับมือกับความรู้สึกหรืออารมณ์ที่มันจะก่อให้เกิดปัญหานี่ล่ะ แล้วก็แนะนำว่าให้ดูประกอบกันกับพวกดวงปีเกิดดวงราศีเกิดไปจั่งซั้นนำเพื่อจะได้ดูเอ่อ ประกอบกัน หาแง่มุมต่างๆเนาะเพราะการเปิดไพ่นี่เอ่อคือจังเฮาดูลักษณะนี้นี่มันจะเป็นการมองปัญหาในแง่มุมเดียวเด้อพี่น้องบ่ได้ว่าจะไปครอบคลุมทุกคำตอบของทุกคนเนาะก็ให้พี่น้องคนวันอังคารคนเกิดวันอังคารนี่ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อจ้ะ เอ่อสัปดาห์นี้เนาะ เอ่อไพ่เจ็ดดาบขึ้นมาก่อนเลย เอ่อต้องบอกว่าผู้ใดผู้หนึ่งเนี่ยมันมีมีความความความลับ <laughs> พี่น้องมันมีความลับบางอย่างเนาะเอ่อความลับนี่หรือบางบางเรื่องที่ปิดบังเออใส่คำว่าปิดบังกันก็ได้กับบ่ได้บอกหมดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะอาจจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีก็ได้เอออาจจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดี เอ่อบางคนก็อาจจะแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆถ้าเป็นเรื่องดีก็คือว่าอาจจะเตรียมเซอร์ไพรส์เตรียมสิซื้อหยังให้เฮ็ดหยังให้เป็นพิเศษจังซั่นแต่ถ้าเป็นเรื่องที่ ที่ไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์เรื่องดีอะไรอาจจะเป็นแบบบางคนก็แค่เขาฮ้องว่าหยังคือซ่อนเงินน่ะนะ มีบางสิ่งบางอย่างบอกบ่หมดนั่นล่ะเออ แอบกักเงินหรือคิดอีหยังลับหลังกันเออ แต่ถ้าคนที่คนที่สถานการณ์รุนแรงขึ้นในมันก็ในแต่ละคนเนาะบางคนก็เอ่อมีการคุยซ้อนคบซ้อนไปจังซั่นเออมันมันก็มีแล้วแต่รายละเอียดแต่ละคนเนาะพี่น้อง ไพ่แปดถ้วยแปดถ้วยขึ้นมานำนี่ ก็เป็นเป็นความรู้สึกที่บ่ดีปานใดเนาะความรู้สึกเบื่อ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 เศร้าๆเอามาเบิ่งที่ผ่านมามีหยังเกิดขึ้นแน่ ที่ผ่านมาคนเกิดวันอังคารนี่ได้ไพ่ใหม่ทั้งสองทั้งสองใบ เออไพ่ใหม่นี่ต้องบอกว่าอ๋อมีไพ่มีไพ่ราชินีพระจันทร์ขึ้นด้วยอืม ไพ่ความความซับซ้อนของความรู้สึกเนาะเอ่อถ้าหมายถึงคนก็อาจจะเป็นคนที่มีลางสังหรณ์เออมีลางสังหรณ์เขามาเกี่ยวของนำมีลางสังหรณ์มีเซนส์ดีอย่างซั่นนะอืม เอ่อ ราชาใหม่ราชาใหม่นี่ต้องบอกว่าเอ่อ คนคนเนี้ยอาจจะเป็นชาวเมษสิงห์ธนูเนาะอืมมาเกี่ยวข้องไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง หรือถ้าพูดถึงลักษณะคนทั่วไปอาจจะเป็นคนเกิดวันอังคารเองหรือเป็นคนรักของคนเกิดวันอังคาร เอ่อเพิ่นมุ่งเรื่องงานหลายตัวเออมีแรงผลักดันเรื่องงานเยอะ เพราะว่าไพ่เด็กเด็กใหม่นี่ก็ก็เป็นการแบบ เริ่มต้นงานใหม่ๆเออ เริ่มต้นงานใหม่ๆ เอ่อบางคนก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ใหม่แต่ว่าก็ จริงๆก็น่าจะเน้นไปเรื่องงานเนาะขึ้นมานำกันเออให้ความสนใจกับงานมากงานมากแล้วก็ เอ่อเต็มไปด้วยความกระตือรือร้นเอ่อมีแรงผลักดันสูงเลยทำให้บางที อาจจะเอ่อสิ่งที่จะก่อให้เกิดปัญหาก็คือ ลืมลืมเอาใจใส่แฟน อืมลืมเอาใจใส่แฟนแล้วก็ แล้วก็คล้ายๆก็ว่าบางคนเนาะบางคนถ้าสมมุติว่า เอ่อเหตุงานเลิกงานนัดเจอกันหรือหยังคนเป็นแฟนกันนี่ อาจอาจจะเว้าแต่เรื่องงานเจ้าของอะนะนึกออกบ่พี่น้องเว้าแต่เรื่องงานเจ้าของเพราะว่าใจเพิ่นน่ะหมกมุ่นกับเรื่องงานเออกำลังสิเฮ็ดให้มันจังซั่นจังซี่อาจจะเพิ่งเริ่มงานใหม่หรือจังใด ใจเพิ่นคิดแต่เรื่องงานแล้วลืมคิดคิดคิดว่าเออใจของแฟนหรือของอีกฝ่ายนึงนี่จะ อาจจะ บ่ได้ว่าอยากจะไปฮู้ดอกเรื่องงานเพิ่นน่ะนะเออฟังได้อยู่แต่ก็ไม่ใช่ว่าก็มีแต่เรื่องงานชีวิตนั่นอืม ต้องต้องต้องแบ่งแน่ต้องต้องจัดสรรเวลา เอ่อไพ่ราชินีพระจันทร์นี่ก็ มันจะมีคนนึงก็อารมณ์แปรปรวนขึ้นขึ้นลงลงอยู่เด้อืม อาจจะมีความซับซ้อนคลุมเครือในความสัมพันธ์เหมือนกัน ใกล้เคียงกับไพ่เจ็ดดาบลักษณะนี้ก็คือ มันมันมีความ ความลับมีความซับซ้อนอยู่ในความสัมพันธ์มีความลังเลเออมีความไม่มั่นใจอืมความบ่แน่นอน มีสิ่งที่ยังไม่ได้เปิดเผยมาให้คนอื่นรู้นะพี่น้องอืมสิ่งที่ยังบ่เปิดเผย แล้วก็อาจจะเป็นไพ่ของการ เอ่อการอดทนรอคอยบางสิ่งบางอย่าง สิ่งที่เพิ่นรอคอยเพิ่นอาจจะบ่ได้บอกให้อีกคนหนึ่งรู้ อันนี้ไพ่จะเป็นลักษณะนี้ซึ่งแต่ละคนมันก็จะแตกต่างกันไปเนาะในรายละเอียดพี่น้องคนเกิดวันอังคารเพราะว่าราศีเกิดต่างปีเกิดต่างพื้นดวงอีหยังต่างกันแต่อันนี้มันก็เป็นแนวโน้มโดยรวม แปดถ้วยแปดถ้วยขึ้นมานำนี่ในในสถานการณ์ปัจจุบันนี่ต้องบอกว่า เอ่อมันมีปัญหาที่เกิดขึ้น เป็นปัญหาเดิมซ้ำๆในในในความสัมพันธ์นี่ในความสัมพันธ์นี่และเฮ็ดให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนี่รู้สึกว่ามัน บ่ค่อย บ่ค่อยมีความสุขพี่น้องปัญหาเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนาะบ่จะเบื่ออืม แล้วก็บางที่ก็พยายามพยายามที่ว่าจะจะอยากหลีกหนีออกไปจากความรู้สึกนี่อืม ซึ่งไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเลิกกันนะอืมไม่ใช่ว่าเลิกแต่เป็นเหมือนกับว่ามันมันเหนื่อยมันมันเบื่อกับความรู้สึกเนี้ยกับปัญหาเก่านี่ที่มันเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกนี่ก็ก็บ่อยากบ่อยากทน เอ่ออัศวินเหรียญ ต้องบอกว่า จริงๆความสัมพันธ์นี่ เอ่อของคนเกิดวันอังคารนี่ค่อนข้างจะจะมั่นคงเด้พี่น้องเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงที่จริงจังพี่น้องอืม มั่นคงจริงจังแล้วก็ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าคนที่ยังบ่แต่งงานเออก็มีความมีมีมีแนวโน้มว่าจะมั่นคงไปถึงฮอดแบบฮอดแต่งงานมีไพ่อัศวินถ้วยขึ้นมานำ บ่งบอกว่าบางคู่ อาจจะนึกเลยไปถึงเรื่องแต่งงานแล้วเออมีมีความคิดว่าอยากจะจะขยับความสัมพันธ์ไปอะนะพี่น้องแต่ณปัจจุบันก็ก็มั่นคงดีเพียงแต่ว่า เออ มันเป็นความสัมพันธ์ลักษณะที่มันมันคือเก่าตลอด เหมือนเดิมตลอดสมมติว่าเฮ็ดงานเนาะอะเลิกงานนัดกันกินข้าวกินข้าวแล้วอะแยกย้ายกันกลับบ้านอะไปส่งกันกลับบ้าน อะกลางคืนก่อนนอน อะก็อาจจะคุยโทรศัพท์หรือแชทกันเล็กๆน้อยๆแล้วก็อาต่างคนอาต่างนอนอะตอนเช้ามาหับกันไปเฮ็ดงานคือทุกสิ่งทุกอย่างมันมันเหมือนเดิม มันมันเป็นรูทีนมันเป็นอีหยังที่คาดเดาได้ทุกสิ่งทุกอย่างอืม ต้องต้องปรับแน่เออต้องต้องปรับหน่อย กับกับพยายามนะพี่น้องพยายามว่าอย่าให้มันคือเก่าหลายเออก็เติมความหวานเติมความโรแมนติกหน่อยเพราะไพ่ใบเนี้ยต้องบอกว่าอัศวินเหรียญนี่เอ่อนอกจากจะจะออกหนาเบื่อในจักหน่อยแล้วนี่ ไม่โรแมนติกแล้วก็ไม่ค่อยแสดงออก พี่น้องจะเป็นลักษณะนี้ก็เลยก็เลยอาจจะให้ เหตุให้มีมีปัญหาในความสัมพันธ์ใดเนาะเออปรับได้ก็ปรับ เอ่อ ไพ่จักรพรรดิไพ่จักรพรรดินี่ตำตำแหน่งนี่ต้องต้องบอกว่า อันนี้ กับตำแหน่งอยู่ในใจนะพี่น้องมันมันเป็นเรื่องที่มันอยู่ในใจความรู้สึกก็คือ เอ่อคนเกิดวันอังคารหรือหรืออาจจะเป็นคู่รักนะคือทุกอย่างอ่ะได้วางแผนไว้แล้ว มีระบบแบบแผนในใจเจ้าของ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องความสัมพันธ์ เพิ่นมีแผนการของเพิ่นไว้ในใจเออ มีเป็นระบบระเบียบในทุกเรื่องนะวางแผนชีวิตไว้แล้วว่าต่อไปว่าการดำเนินชีวิตจะไปทิศทางจังใดอีหยังจังใดนะ มั่นคงมีระเบียบแบบแผนแล้วก็หนักแน่นในใจเพิ่นแต่ว่าอีกฝ่ายนึงจะจะว่าจังใดก็อีกเรื่องนึงเด้ออันนี้ แต่มันก็อาจจริงๆอ่ะสิ่งที่สิ่งที่ปิดบังไว้มันก็อาจจะเป็นในลักษณะนี้ก็ได้ก็คือมันมีการวางแผนส่วนตัวซึ่งอีกฝ่ายไม่รู้ แต่มันก็ต้องทำความเข้าใจกันเนาะอืมทำความเข้าใจกัน ไพ่แปดเหรียญอ่ะแปดเหรียญ แปดเหรียญนี่เรียกได้ว่าถ้าในเรื่องความรักนี่ก็มั่นคงดีพี่น้องมั่นคงดีผู้ใดมีปากเสียงกันหรือมีการทะเลาะกันก็มีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีเนาะอันนี้ เอ่อต้องบอกว่า ถ้าพูดถึงคนรักของคนเกิดวันอังคารนี่เพิ่นมีความอดทนสูงต่อพี่น้องอืม อาจจะอาจจะความสัมพันธ์มันอาจจะน่าเบื่อหรือบ่หวือหวาหรือหยัง หรือจากที่เฮาเว้ามาหนึ่งหันนี่ แต่ก็แต่เขาเขาก็ไม่ไปไหนหรอกอืมเพราะว่าเพิ่นมีความอดทนสูงกับกับกับสู้ไปกันนี่ละ เอ่ออัศวินถ้วยอัศวินถ้วยนี่ต้องบอกว่า บางคนถ้าสำหรับคนโสดก็จะมีเรื่องความรักเข้ามาแล้วล่ะเออกิจวัตรประจำวันที่น่าเบื่อที่มีแต่งานอืมหรือมีความอันนี้คนโสดนะหรือมีความแบบเหมือนกับว่า เอ่อชีวิตประจำวันที่น่าเบื่อหน่ายจืดชืดอยากจะออกให้พ้นสถานการณ์นี้ก็ก็จะมีความรักมีเอ่อ เขาห้องเป็นอย่างคือความรู้สึกดีๆป่ะอืมความรู้สึกดีๆกับไผผู้หนึ่งอาจจะเกิดขึ้น ถ้าคนที่ ที่มีแฟนแล้วก็อาจจะนึกถึงการขยับก้าวหน้าไปอีกเอออาจจะก้าวหน้าไปอีกแต่แต่อันนี้เป็นแค่ความรู้สึกพี่น้อง ไพ่สรุปมันเป็น The Hangman อืมไพ่ใบนี้ต้องบอกว่า <laughs> อย่าฟ้าวขึ้นหยังไก่ <laughs> อย่าฟ้าวขึ้นหยังไก่ ช่วงนี้รอจังหวะซะก่อนรอจังหวะซะก่อนอยู่ซื่อๆซะก่อนเออ คือความสัมพันธ์มันยังมันยังอยู่ในสภาวะที่หยุดนิ่งอะนะอืมโดยรวมๆแล้วจริงๆมันมีความอึดอัดอยู่ในนั้นด้วยนะมันมีความอึดอัดอยู่ สำหรับบางคน แต่คือจริงๆมันก็โอเคแหละถ้าดูจากหน้าไพ่โดยโดยรวมเนาะเออมันบ่ได้มีอีหยังรุนแรงบ่ได้มีการทะเลาะเบาะแว้งอีหยัง แต่ว่าจังหวะนี้ยังยังบ่เหมาะที่จะสมมติว่าจะไปขยับขยับความสัมพันธ์นะนะ เออความสัมพันธ์มันจะยังหยุดนิ่งดูต้องเข้าใจว่าพี่น้อง นี่มันเป็นเป็นดวงรายสัปดาห์เนาะเออ มันก็บ่มีอีหยัง <laughs> ทันใจดอกเว้ยว่าบ่แม่นว่าสิมา มาตกมาแต่งอีหยังกันภายในอาทิตย์เดียวเนาะอืมมันมันมันยังนิ่งอยู่อืมแต่แม้แต่การจะไปพูดคุยกันเรื่องนี้ก็ยังก็ยังจังหวะบ่ได้รอซะก่อนเด้อพี่น้องอย่าเพิ่งใจร้อนอืม เอ่อมันเป็นช่วงที่ต้องต้องรอจังหวะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน หรือเรื่องความสัมพันธ์ไพ่ใบนี้บอกว่าเฮาต้องรู้จักรอคอย ราชินีพระจันทร์ก็รอคอยรอคอยเรื่องเล่าให้ชัดเจนรอคอยความชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือเรื่องงานอันนี้ก็ต้องรู้จักรอคอยอืมให้ให้ทุกอย่างมันคลี่คลายเพราะว่าบางคนน่ะเรื่องงานเรื่องการเรื่องงานหรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์มันก็เพิ่งเริ่มต้นได้ไม่นานเนาะพี่น้อง แปดเหรียญถ้าในเรื่องงานก็ยังขยับขยายได้อีกเออในเรื่องความสัมพันธ์ก็เป็นความมั่นคงเออเป็นความอดทนที่แต่ต่างฝ่ายต่างมีให้กันอืมเรื่องงานก็ก็ถือว่าโอเค ก็จริงๆโดยร่วมไพ่โดยร่วมของคนเกิดวันอังคารจะมีทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ถือว่ามันไม่ได้เลวร้ายเนาะอาจจะเป็นเรื่องจุกจิกเล็กน้อยเข้ามาแล้วก็เอ่อยังขยับทำอะไรมากไม่ได้ต้องใช้ความอดทนรอคอยซึ่งถ้าผ่านจุดนี้ไปแล้วนั่น มันจะโอเคอยู่ได้เฮาอาจจะมีมุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเฮา เฮ็ดให้เฮามองความสัมพันธ์น่ะเปลี่ยนไปอืมในทางที่ดีขึ้นในทางที่ดีขึ้น ช่วงที่เฮ็ดหยังบ่ได้นี่เฮาก็ปรับตัวเนาะพี่น้องเนาะเออปรับตัวเฮารู้ว่าจุดอ่อนความสัมพันธ์เฮาอยู่หม้องใดเออ มันอาจจะคือเก่าเกินไปน่าเบื่อกะ กับปรับขึ้นมามีเรื่องเสื้อผงเสื้อไผ่กันแน่เด้อพี่น้องอืม เจ็ดเจ็ดดาบที่ขึ้นมาอาจจะบอกว่า ให้หาเรื่องมาเซอร์ไพรส์กันบ้างอืม ใกล้จะปลายปีแล้วกะกะพิจารณาเด้อพี่น้องอืมพิจารณาเบิ่งอาจจะเป็นไพ่อาจจะเตือนเราก็ได้ว่าเอาสักหน่อยนะเออ อย่าให้มันเหมือนเดิมเกินไปเนาะเออเฮ็ดหยังให้เพิ่นดีใจแน่อีกฝ่ายหนึ่งนั่นเนาะ อ่ะเป็นกำลังใจให้คนเกิดวันอังคารสุผู้สุคนบาดนี้บ่ได้มีหยังหลายดอกเพียงแต่ว่าเอ่อก็ต้องได้ใส่ความอดทนการรอคอยความสำเร็จหรือความ เอ่อสุขที่มันมากขึ้นเนาะอ่า ก็เป็นการมองปัญหาในแง่มุมเดียวเนาะมองปัญหามองสถานการณ์แนวโน้มในแง่มุมเดียวเท่านั้นไม่ได้ครอบคลุมทุกคำตอบของคนเกิดวันอังคารทุกคนเนาะพี่น้องให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ สุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้องมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนมื้อหน้าค่อยกลับมาพ้อกันใหม่เนาะจ้ะเนาะมื้อนี้สวัสดีจ้า